ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง ทั้งในด้านการปกครอง เศรษฐกิจ และสังคม ยุคโบราณและอาณาจักรต่างๆ 1. อาณาจักรสุโขทัย ประมาณ พุทธศักราช 1238 1438 ถือเป็นอาณาจักรแรกของไทยที่มีความสำคัญในด้านการปกครองและวัฒนธรรม โดยมีพระยาสุโขทัยเป็นกษัตริย์ผู้ก่อตั้ง และมีการพัฒนาอักษรไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศ 2. อาณาจักรอยุธยา พุทธศักราช 1351 1767 อาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าและการทูต ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยมีการติดต่อกับหลายประเทศในยุโรปและเอเชีย ต่อมาอาณาจักรนี้ถูกทำลายโดยกองทัพพม่าในปี 1767 3. อาณาจักรธนบุรี พุทธศักราช 1767 1782 หลังจากอยุธยาถูกทำลาย อาณาจักรธนบุรีได้รับการก่อตั้งขึ้นโดยพระเจ้าตากสิน เพื่อฟื้นฟูประเทศให้กลับมามีความสงบและเจริญรุ่งเรือง 4. อาณาจักรราชวงศ์จักรี ตั้งแต่พุทธศักราช 1782 ปัจจุบัน ราชวงศ์จักรีก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งพระองค์ได้ย้ายราชธานีมาที่กรุงเทพมหานครและเป็นราชธานีของประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน